สดๆบทไม่มี ถ่ายทำภายใต้มาตรการป้องกันโรค ก่อนการถ่ายทำพิธีกร ผู้ร่วมรายการ และทีมงานทุกคนได้ปฏิบัติตามมาตรการโดยครบถ้วนแล้ว พร้อมมอบความสุขให้กับทุกคนแล้วจ้า
สวัสดีครับ สดๆบทไม่มีมาแล้วนะครับ วันนี้อยู่กับพลอย รัญดภา กับละครเรื่องเจ้าสาวจำเลยนั่นเองนะฮะโอ้โหบอกเลยว่าเรื่องนี้
ฮะ
เป็นไรอะ
เป็นคน
ไม่เป็นคนอะไร
คนสวย
อืมอ่ะก็ไม่กล้าเถียงว่าเขาสวยจริงวันนี้แต่ว่ามีคนสวยข่มเราในละครเรื่องนี้
เขาเป็นเจ้าสาว
ใช่
จริงปะ
แล้วเราเป็นอะไร เจ้าที่ อ่ะไม่เป็นไรคุณผู้ชม คนที่สวยแซงเธอคือฮาน่าลีวิสเรื่องนี้เออเอาเหรอดูไม่เชื่อเพราะเราสวยสุดเหรอ
อ๋อเหรอ ก็เฉยๆปะ
เอออวยเพื่อนหน่อย
เออสวยสวย
สวย
สวยจริงๆเพราะเขาอะใส่ชุดเจ้าสาวอยู่นั่นอะทั้งเรื่องอะ
เออเพราะชื่อเรื่องคือ
เจ้าสาวจำเลย
อ่ะเดี๋ยววันนี้ให้มาเมาส์ฮาน่าหน่อย
ค่ะ
ว่าเป็นยังไงบ้างเล่นละครเรื่องนี้
เงียบ
<laughs> คืออะไรวะเงียบ
คือนางก็เงียบเงียบเหมือนเดิมอะเออถ้ามีอารมณ์ถึงจะคุยอะไรอย่างเงี้ย
เออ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  เออแล้วส่วนใหญ่มีอารมณ์ไหม
ไม่ค่อย
อ๋อเหรอเฉยๆชาๆหรอ
หรือเขาไม่อยากคุยกับหนู
ใช่เขาอาจจะรำคาญเธอก็ได้ ใช่
เกาเหลาแน่
เอ้ยเอาแล้วสร้างเรื่องใหม่สร้างตำนานใหม่เกาเหลา
พูดเล่นอย่าเอาเกาเหลามาลงที่ฉันจะสั่งเส้นเล็ก
โมโหอะไรวะ
อย่าเอาเกาเหลามาลงที่ฉัน
โอเค เรามาลงที่ฉัน ฮาน่าเมาส์บอกว่าเราอะเอะอะหลับตลอด
มันก็น่าจะรู้อยู่แล้วตั้งแต่ประกวดแล้วปะ
<laughs> หรอเธอขี้เซาในตอนนั้นเลยเหรอ
หลับ ใช่
โอ้
มันเก็บแรงไง
เออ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 
คือไม่เคยเล่นละครกับฮาน่ามาก่อนนี่คือเรื่องแรก
อ้าวจริงเหรอ
เรื่องแรกแล้วมันคือมันตลกนะบางทีมันกั้นขำไม่ได้อะ
เออเออ เออเออ
แล้วเราต้องทำหน้าใส่ฮาน่าแบบ
นี่เหรอ เมียใหม่ของแฟนเก่าฉัน <laughs> ก็ไม่เท่าไหร่นะฉันยังสวยกว่าอีกฉันปากเหม็นกว่ามีขี้ตาเยอะกว่าไม่ได้เหรอไม่ได้
แล้วแล้วฮาน่ามันก็จะแบบหน้าแบบ
เออ เออนิ่งๆคม
นิ่งๆแล้วเราก็จะแบบ มันจะหลุดมันจะหลุดขำมาก
ๆอุ๊บ เออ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 
แล้วก็เพิ่งมาเห็นว่าเอ้ยเพื่อนเล่นดีนะ
เออ
เขาอาจจะแบบหน้านิ่งๆนะแต่ inner เขามานะสายตรงสายตาเออแล้วเขาเป็นคนแบบเล่นเล่นละเอียดแล้ว
เออ เล่นละเอียดทำไมอะเขาเล่นไปตำไปเหรอ
สับละเอียดเลย
เหรอ เอออะไรอะ
ไม่ใช่สิคือเขาเล่นแบบส่งมาจริงๆเล่นถึงก็ถึงนะ
อ๋อเล่นถึง อะไรอะไรอะไรอ่ะลงให้ได้ลงให้ได้ลงให้ได้ <laughs> นะฮะแต่เอาเป็นว่าเรื่องนี้สนุกแน่นอน
สนุกค่ะ
เขาบอกว่าเขาสะกิดอยู่คนเดียวคือทิพย์อาภา
ใครคือทิปเอา
อ้าวเธอชื่ออะไรอ่ะเธอชื่ออะไร
ไม่เกี่ยว
ฉันคิดถึงแม็กกี้
ปะฮะ
ทิปภาพี่ต่อบอกว่าทิปภาแบบแปลกๆเหมือนกัน
ไปสัมภาษณ์เขามาแล้วเหรอ
ยังไม่ได้สัม
โอ้ย
เต้าเองแต่เอาเป็นว่าพี่ต่อชื่นชมทุกคน
เออ
เคยคุยกันแล้วพี่ต่อแบบชื่นชมว่าเฮ้ยทีมเนี้ยทำงานดี
ใช่ใช่เพราะว่าได้ดูคลิป
อืม
ของตัวเองที่เขาตัดมาแล้ว สวยมาก
เราสวยเหรอ
พลอยสวยมากจริงๆโหไม่คิดว่าเราจะสวยได้ขนาดเนี้ยคือเรื่องนี้สวยมากจริงๆ
อ๋อ เออ อ่ะเราดูความสวยของพลอยได้นะฮะในละครเจ้าสาวจำเลยทิ้งท้ายเดี๋ยวให้พลอยฝากละครเรื่องนี้กับคุณผู้ชมหน่อยครับ
ค่ะก็ฝากละครเจ้าสาวจำเลยด้วยนะคะรับรองว่าสนุกครบรสแน่นอนนะคะค่อยๆหาคำตอบไปด้วยกันค่ะว่าความลับที่ทิพภากุมอยู่มันคืออะไรแล้วทิพภาจะได้สิชนกลับคืนมาไหมก็ติดตามชมกันด้วยนะคะ
Come on ในละครเจ้าสาวจำเลยนะครับผมติดตามกันได้ทางช่อง
ค่ะ
เจ็ด เอช ดี วันนี้ครับจะพามาบุกเบื้องหลังกองถ่ายละครเรื่องเสาห้านะฮะโอ้โหต้องบอกว่าเบื้องหน้าเนี่ยเขาบู๊กันกระจายเลยนะครับผมแต่เบื้องหลังเนี่ยมีคนโดนทำร้ายตัวจริงครับนั่นก็คือบอสชนกันนั่นเองโอ้ยเอะอะโดนเพื่อนแซวตลอดเลยโดนแกงตลอดนะฮะแต่ว่าเขาจะโดนแกงเรื่องอะไรตามไปชมเลยครับ
เอาเรามาถามบ้างอะ
ว่าเอ๊ะ นี่มาถาม
ได้ถามเลยนะ
ญาติผู้ใหญ่ดีกว่าคนนี้ก็เป็นพี่ใหญ่ใช่ไหมเออ
อ่า พี่ใหญ่จินเนี่ยพี่ใหญ่
เอาเหรอจริงเป็นพี่ใหญ่เหรอเนี่ยโอ้โห
ใช่ จินพี่ใหญ่
จินนี่พี่ใหญ่
ไอพี่พี่ใหญ่ก็คือเรียกไอ้ไปแล้ว
ไม่ เออ
ไอ้จินเนี่ยพี่ใหญ่ คืองี้ครับพอเวลา
ยัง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 ยอดยอด
พอเวลาเราสนิทกันแล้วใช่ไหมฮะมันก็จะมีแบบเล่นกันนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยแล้วเวลาอยู่หน้าเซตหรืออะไรอย่างเงี้ยมันก็จะต้องมีคนหลุดเช่นแบบว่าเขาก็บอกแล้วให้เดินไปนี่
อืม เออ
ตัวเองก็เหมือนจะฟังแล้ว
เออ
แต่พอเอาจริงก็เดินไปนี่
เออ อ้าว
ซึ่งแบบอ่ามันก็ต้องเสียเวลาแบบคัดใหม่หรือแบบอะไรอย่างเงี้ยนะ
เออ แล้วส่วนใหญ่ตบใครบ่อยสุดใครที่แบบว่าแตกแถวเฮ้ยโดนัททำขนาดนั้นเลยเหรอโดนัททำไมเป็นคนไม่ดีเลย
โอ้โห
โดนัททำอย่างนี้ได้ยังไง
ขนาดนี้เหรอ
ผมเป็นคนตบเขาเอง
ให้เหี่ยวให้เหี่ยวเลย
อ๋อเหรอ บอสแก้ตัวหน่อย
จริงๆผมก็ฟังอยู่แต่ว่าอยากให้ทุกคนมีความสุขไงชีวิตจะได้มีคอนเทนต์
เออ เอ
ถ้าผมแบบ
อเออ
เอ้ยผมอยากให้คุณโอ๊ตแบบพูดถึงเรื่องแบบหัวไหล่เขาหน่อย
ก็
เฮ้ยหัวไหล่ใคร
อ๋ออันนี้ก็เป็นอ่าอันนี้ก็เป็นอีกอันหนึ่งนะครับคือเขาเนี่ยเป็นคนมีตำนานเยอะ
ผู้หญิงที่เขาบูจนหัวไหล่หลุด
ตำนานเยอะ
เขาเขาเป็นคน
เจ้าพ่อมีมและตำนาน
แล้วเวลา action มาแต่ละทีเนี่ยเขาก็จะค่อยๆเรียงว่า
เอ้ยโชว์โชว์เอ้ย เออเฮ้ยเก่ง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 เอ้ย
เจ็บเจ็บคือเวลาบู๊เนี่ยเขาจะแบบว่าเป็นคนซ้อมแบบอะไรได้นู่นนี่นั่นหรือแต่พอเวลาบู๊จริงเริ่มแบบแฮกแล้วนะ
ใส่เป็นไรอ่ะ อืม
แบบว่าเริ่มซ้อมเริ่มอะไรอย่างเงี้ยเราค่อยๆแบบ
อ๋อเริ่มเพลียนะเริ่มลา
มันเจ็บ
เจ็บ
อ๋อแอคค่ะ
เออเวลาทำอะไรไม่ได้หัวไหล่หลุดแต่มีเรื่องหนึ่งนะไม่เคยเกี่ยงนะ
แล้ว คือเออคืออะไรอยากรู้
จักรจี้
จีเจอ จีเจอ มันจะ
เจ็บเลย
อ๋อ
งง
คือ TikTok เต้นได้หมดถ้าเธออะไรมาได้แบบจีเจอ มันจะ พูดสิว่าไม่จริง
ไม่จริงไม่จริงไม่จริงเลย
เต้นด้วยเต้น
เออ
เต้น
ด้วยนั่นไง
แต่ถ้าเพลงมาเติร์ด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 เออเออแต่ถ้าต่อยปุ๊บเจ็บไหล่
อันไหนอ่ะ เต้นอันไหน
นี่
เออเออ
เปลี่ยนท่าเฉยเลยอ่ะไม่เหมือนที่เตรียมมันอ่ะ
เออ
เออยากว่ะ
สาเต้นด้วยแล้วเนี่ย
อ่า ปวดหัว
เอาใหม่เอาใหม่ให้มีลองลองดูดิอะไรวะ
เออ เออ เออดูเท่ดูเท่ดูเท่
นี่มึงดูสเต็ปกูดีเอ้าบอกเด็กๆดูนี่
เน่ เออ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 มีท่ามีท่าเออ
ลืมการเจ็บนะแต่นั่นลืมการเจ็บไปนะ
เออแต่เวลาบู๊ทำไงอ่ะ
ลืมการเจ็บนะหัวไหล่นะไม่เจ็บ
เออนี่ไม่แต่ดูเมื่อกี้นี้แววตาจินอยากเต้นนะจินกับเกตเนี่ยเขาดูอยากเต้นท่าเมื่อกี้นะเออสอนหน่อยได้ไหม
สอนสอนสอน
มีท่าหนึ่งอ่ะ
มีท่า
อะไร
ทำพร้อมกัน
มีท่าหนึ่งอ่ะเต้นได้หมดเลย
ท่าอะไร
เอาพี่เรานับห้าสี่สามหรอ
โอเคเดี๋ยวฉันนับเลยตรงนี้ท่าพิฆาตของเสาห้านะฮะนับพร้อมกันนะห้าสี่สามสอง action เวิร์บ อะไรทวงเหรอมาไงอ่ะเดี๋ยว คุณผู้ชมบอกว่าเห็นไม่ชัดขอขอขออีกรอบหนึ่งได้ไหมสามสองหนึ่งปึ๊บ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  คุณผู้ชมเต้นขนาดนี้ไม่ดูได้ยังไงเสาห้านะฮะอย่าลืมติดตามชมและกันนะทิ้งท้ายวันนี้ลาไปด้วยท่าเต้นพิฆาตอีกหนึ่งครั้งนะครับผมวันนี้สวัสดีนะครับ
สวัสดีครับ
สามสองหนึ่งปึ๊บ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 